สวัสดีครับ Vlog พี พี หนึ่งสองห้า ประจำวันที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ครับ วันนี้ก็วันที่ เจ็ด กรกฎาคม วันที่ เจ็ด เดือน เจ็ด ที่ญี่ปุ่นเป็นวัน Tanabata ครับ เป็นเทศกาลที่คนที่ชื่นชอบญี่ปุ่นหรือว่าชื่นชอบการ์ตูนญี่ปุ่นเนี่ยก็น่าจะเคยได้ยินแล้วนะครับเกี่ยวกับ Tanabata ไหนๆก็ไหนๆแล้ววันนี้ผมก็ขอมาพูดเกี่ยวกับ Tanabata นี้ละกันว่าเทศกาลนี้มันมีที่มาเป็นยังไง แล้วก็คนก็ทำอะไรกันในเทศกาลนี้นะครับ ในเทศกาลนี้นะครับก็จะมีตำนานเกี่ยวกับ Tanabata ก็คือว่าที่แม่น้ำอามาโนกาวะหรือว่าแม่น้ำบนสวรรค์เนี่ยนะครับก็มีเทพเจ้าองค์หนึ่งอาศัยอยู่ใกล้กับแม่น้ำนี้ เทพเจ้าองค์นี้ก็มีลูกสาวคนหนึ่งนะครับชื่อว่าโอริฮิเมะแปลว่าเจ้าหญิงทอผ้านะครับหน้าที่ของเธอก็คือทอผ้าทอชุดกิโมโนให้กับเทพเจ้าต่างๆพอเจ้าหญิงโอริฮิเมะโตขึ้นเป็นสาวแล้วพ่อก็อยากจะหาเจ้าบ่าวให้แต่งงานนะครับหาไปหามาก็ไปเจอชายหนุ่มเลี้ยงวัวที่ชื่อว่าฮิโกโบชินะครับอยู่ใกล้ๆกับแม่น้ำอามาโนกาวะนี่แหละ ก็เลยจัดให้สองคนนี้แต่งงานกันสองคนนี้ก็แต่งงานกันอยู่ดีมีสุขมากมีความสุขมากนะครับมีความสุขมากจนเกินไปจนลืมงานการของตัวเองเจ้าหญิงทอผ้าก็ไม่ได้ทอผ้าชุดกิโมโนให้กับเทพเจ้าต่างๆจนเทพเจ้าก็มาบ่นว่าเอ้ยชุดกิโมโนเก่าขาดหมดแล้วทำไงดีส่วนชายหนุ่มเลี้ยงวัวฮิโกโบชินะครับก็ไม่ได้เลี้ยงไม่ได้ดูแลวัวตัวเองจนไม่สบายเป็นโรคกันหมดแล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงเทพเจ้าของแม่น้ำอามาโนกาวะก็โกรธมากนะครับก็เลยสั่งให้สองคนนี้แยกกันอยู่คนนึงอยู่ทางตะวันตกอีกคนนึงอยู่ทางตะวันออกนะครับไม่รู้คนไหนอยู่ทางไหนเหมือนกันแต่ว่าพอเทพเจ้าเห็นลูกสาวของตัวเองนะครับโอริฮิเมะเสียใจมากเศร้าเสียใจมากที่ว่าไม่ได้เจอกับฮิโกโบชิก็เลยสงสารบอกว่าโอเคถ้างั้นปีนึงเนี่ยให้ข้ามแม่น้ำไปเจอฮิโกโบชิได้แล้วกัน แล้ววันนั้นก็คือวันที่เจ็ดเดือนเจ็ดนั่นเองนะครับแล้วหลังจากนั้นมาทั้งสองคนก็เลยตั้งใจทำงานของตัวเองเพื่อที่ปีหนึ่งครั้งหนึ่งนะครับเจ้าหญิงโอริฮิเมะจะได้ข้ามไปเจอกับชายหนุ่มเลี้ยงวัวฮิโกโบชิที่อีกฝั่งหนึ่งของแม่น้ำได้ครับนี่ก็คือตำนานของ Tanabata นะครับอามาโนกาวะเนี่ยภาษาญี่ปุ่นเนี่ยแปลว่าทางช้างเผือกก็คือดาวจำนวนมหาศาลที่เราเห็นอยู่บนท้องฟ้าตอนกลางคืนนะครับเจ้าหญิงโอริฮิเมะก็คือดาว Vega ส่วนชายหนุ่มเลี้ยงวัวฮิโกโบชิก็คือดาว Altair นะครับดาวสองดวงนี้นะครับเป็นดาวสองในสามดวงของสามเหลี่ยมฤดูร้อนของซีกโลกเหนือนะครับอีกดวงนึงก็คือดาวเดเนฟครับก็จากข้อมูลที่หามาได้ดาวสามดวงนี้ก็คือเป็นดาวที่สว่างที่สุดในท้องฟ้าของฤดูร้อนในซีกโลกเหนือนะครับแล้วก็เห็นเป็นสามเหลี่ยมอย่างในรูปนี้คือเห็นรูปท้องฟ้าสวยๆอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่ารู้สึกเสียดายที่เกิดแล้วก็โตในเมืองมาตลอดนะครับก็คืออยู่กรุงเทพแล้วก็มา Tokyo เนี่ยก็เมืองใหญ่ทั้งคู่นะฮะตอนกลางคืนไม่เคยเห็นดาวเลยก็คือตอนที่ไปต่างจังหวัดเท่านั้นถึงจะได้เห็นแล้วก็คือถ้าเกิดได้มีโอกาสเห็นดาวหรืออะไรพวกนี้เยอะๆนะครับก็อาจจะแบบมีความสนใจในเรื่องเกี่ยวกับดาราศาสตร์มากกว่านี้ก็ได้น่าเสียดายเหมือนกันส่วนประเพณีของคนญี่ปุ่นในวัน Tanabata นี้นะครับก็คือการเขียนคำอธิษฐานลงไปในกระดาษยาวๆที่เรียกว่า Tanzaku นะครับแล้วก็ประดับไว้บนต้นไผ่นะครับก็ถามว่ามันเกี่ยวกับตำนานของวัน Tanabata ยังไงผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับหาก็ไม่ค่อยเจอในวิกิไม่ได้เขียนไว้ผมไม่ได้ไปหาอะไรมากมายโอเคนะครับก่อนจะจบวิดีโอวันนี้ครับนอกจากวันนี้จะเป็นวัน Tanabata แล้วยังเป็นวันสอบวัดระดับความสามารถภาษาญี่ปุ่นหรือว่า เจ แอล พี ที อีกด้วยนะครับใครที่สอบวันนี้ก็ขอให้โชคดีละกันก็ถ้าเกิดจะให้เขียนอะไรบน Tanzaku ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับก็ขอเขียนเป็นอวยพรให้คนที่สอบ ผ่านละกันนะฮะ ถ้าเกิดตั้งใจสอบก็ขอให้ผ่านละกัน แค่นี้แหละครับ แล้วเจอกันใหม่กับ Vlog พี พี สองห้า วันอังคารหรือวันพุธโดยมะนาววันพฤหัสโดยจ๊อบวันเสาร์หน้าโดยเกมและวันอาทิตย์หน้าโดยผม แล้วเจอกันครับ